สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีแคปหน้าจอ วิดีโอบน Android กันนะครับ อย่างแรกเลยคุณต้อง มีแอปตัวนี้ครับ SCR Pro หรือ SCR Free ก็ได้ครับ ส่วนมาก SCR Pro จะใช้ได้ดีกว่าครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย คุณต้องมีรูทตัวนี้ครับ เป็นรูปสมอเรือ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หรือสามารถโหลดได้ที่ 4share ลิงก์โหลด 4share นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับชื่อลิงก์ ก็ เข้าไปที่ เบราว์เซอร์ แล้วก็ วางลิงก์ไป อันนี้ผมเข้ามาข้างในแล้วเดี๋ยวผมออกไปให้ดูก่อน นี่ อย่างแรกถ้า วางลิงก์ไปแล้วแล้วกดค้นหา มันก็จะได้แบบนี้ครับ ตรวจพบไวรัส อันนี้ที่จริงมันไม่มีไวรัสหรอกครับ พอคลิกเข้าไปมันจะ รูทเครื่องให้เองเลยครับ มันจะไม่มีไวรัส ไม่ต้องไปกลัวไวรัสนะครับ ใช้งานได้ 100% ครับ นี่พอคลิกเข้ามา ดาวน์โหลดรอ 20 วินาที คุณจะโหลดแบบไหนก็ได้ครับ ดาวน์โหลดผ่าน Facebook ผ่าน Twitter ผ่าน Google ผ่าน Instagram ก็แล้วแต่ ที่คุณถนัดกันนะครับ ต่อมา เป็น SCR Free อันนี้จะหาง่ายกว่าครับ เข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ว่า SCR Free มันก็จะมีให้ครับ SCR Free แล้วก็ SCR Pro จะอยู่ข้างล่างเนี่ยครับ นี่ SCR Pro แต่ SCR Pro นี่เสียตังค์นะครับ ประมาณสัก 32 บาท แต่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ ผมโหลดมาจากทางลัด โหลดมาจาก 4share พิมพ์ไปว่า SCR Pro พอพิมพ์ว่า SCR Pro แล้ว คุณก็จะ นี่ ลิงก์ตัวนี้นะครับ SCR Pro V 0.14.3 ขนาด 3.3 เมกะบิต ก็คลิกที่รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้มันโหลดเสร็จ โอเค เสร็จแล้วครับ แล้วก็ไฟล์ที่เราโหลดไว้มันจะเข้าไปอยู่ใน SD card กันนะฮะ นี่คลิกแค่คำว่าที่ดาวน์โหลดนี่นะครับ มาแล้ว ตัวนี้ อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วครับ ตัวนี้ แล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ คลิกเข้าไปแล้วก็กดติดตั้ง โอเคครับ ต่อไป พอโหลดตัวนี้เข้ามาเสร็จแล้ว ก็คลิกเข้าไปครับ อย่างแรกมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ก่อน แล้วก็คลิกเข้าไปอันแรกครับ ทีแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะมีให้กดคลิกคลิกอะไรเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จ มันก็จะรีบูตเครื่อง ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่อะครับ เหมือนไอ้ตัวเนี้ยครับ รีบูต แล้วก็พอรีบูตเสร็จ มันก็ขึ้นหน้าจอเหมือนเดิม แล้วก็มันจะมาเป็นอย่างนี้ แต่ไอ้ตัวนี้ทีแรกมันจะเป็นแบบขีดลบก่อนนะฮะ แล้วก็ไปเปลี่ยนให้เป็นขีดถูก พอเสร็จหมดแล้วครับ ก็คลิกเข้าไปที่ SCR Pro แล้วก็เริ่มบันทึกได้เลยครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมคลิป และขอบคุณนะครับ